วันนี้จะมาพาทำขนมไทยโบราณที่มีความเหนียวนุ่มหนึบหนับ ยิ่งโรยงาคั่วหอมๆบอกเลยว่าเข้ากันมากๆ เมนูนั้นก็คือกาละแมใบเตยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะมาคั้นใบเตยกันก่อนเลย เขาจะใช้ใบเตย แปด ใบนะคะ ปั่นกับน้ำ สองร้อย กรัมนำทุกอย่างเนี่ยมาปั่นให้ละเอียดดีแล้วก็นำไปกรองค่ะ ใส่สีผสมอาหารเล็กน้อย แล้วก็มาผสมกะละแมกันก็จะมีแป้งข้าวเหนียวกะทิเกลือ แล้วก็น้ำใบเตยที่เราคั้นก่อนหน้านี้ลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายขาว จากนั้นก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเนียนดี แล้วเดี๋ยวเรานำไปกวนกัน โดยเขาจะใช้กระทะหินไมฟานจากอินซ่าที่เขาถืออยู่เป็นขนาด ยี่สิบสี่ เซนเหมาะกับการใช้ในครัวเรือนมากๆ และที่สำคัญดีไซน์สวยใช้งานง่ายราคาไม่แพงด้วยค่ะ ใส่กะละแมลงไปนะคะแล้วก็ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเนี่ยกวนไปเรื่อยๆจนแป้งสุกดี จะสังเกตว่าเขาเขย่ากระทะแบบนี้แต่กะละแมก็ไม่ติดเลยนะ พอกะละแมสุกแล้วก็ใส่จานได้เลยค่ะโรยด้วยงาขาว หรือว่าใครจะใส่ถั่วลิสงก็ได้นะ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกะละแมใบเตย รสชาติหวานมันหอมใบเตยสุดๆ ลองไปทำตามกันดูนะ ส่วนกระทะหินไมฟานจากอินซ่าสามารถใช้กับเตาได้ทุกประเภท ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวขอแปะพิกัดไว้บนลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้เหมือนเดิมนะ